เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวย ตกแต่งไว้อย่างดีนะครับ ติดถนนเดินทางสะดวก เนี่ย เสาเป็นเสาไม้โชว์นะครับ เป็นเสาต้นไม้ทั้งต้นเลยทำโชว์สวยงามมาก มีพื้นที่เหลือนะครับ ไว้จัดสวนหย่อม ปลูกบ้านเพิ่มยังได้เลยครับ ปลูกสวนปลูกต้นไม้ได้สบาย มีพื้นที่1งานกับอีก52ตารางวาโฉนดครุฑแดงนะครับ มี2ห้องนอน 2ห้องน้ำ และก็ระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้านชิลๆกับพื้นที่เหลือๆตามนี้เลย ราคาไม่แพงนะครับสวยๆอย่างนี้ขายแค่ 785,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาคุ้มค่านะครับ น่าอยู่มาก ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าใกล้แหล่งชุมชนนะครับ ไม่เปลี่ยวไม่ต้องหากินกันไกล ทำร้านค้าร้านขายของกาแฟน้ำปั่นคาเฟ่รีสอร์ทได้สบายครับ ด้านหลังก็ยังมีพื้นที่เหลือๆไว้ปลูกสวนอีกนะครับ ที่จะสร้างบ้านเพิ่มได้ครับ พื้นที่เยอะ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แปลงนี้อยู่ตำบลหนองหลุบ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิครับ ระเบียงครับทำไว้นั่งเล่นรับลมชมวิว จิบกาแฟครับ หรือ ท่านใดจะเปิดเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟอาหารก็บรรยากาศได้เลยนะครับ เอาเคาน์เตอร์มาตั้งเปิดใช้ได้เลย ไม่ต้องปรับปรุงอะไรกันเยอะ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ในหมู่บ้าน แต่พื้นที่เยอะครับ เป็นส่วนตัวไม่แออัดไม่วุ่นวาย ตัวบ้านยังสภาพดีครับ ไม้ยังสภาพดี ไม่ผุไม่โทรม ภายในสะอาด สนใจสายตรงถึงเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ